แพ็คคู่ดูโอ 2 ค่ายยักษ์ใหญ่ TOYOTA REVO ISUZU D-MAX ปีใหม่ปี 2021 เลขไมล์เพียงหลักหมื่น ของแต่งครบพร้อมวิ่งงานจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยใครอยากได้รถทำเงินทำงานต้องรีบจัด เดี๋ยวมาชม Isuzu D-MAX กันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 1.9 แน่นอนนะคะเป็นรุ่นประหยัดน้ำมัน แล้วคันนี้ไฮไลท์ของเขาไมล์แค่ 10,000 เท่านั้น เดี๋ยวมาชมกระจังหน้าของตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้กระจังหน้าสีดำเป็นโฉมหน้าพลิกโลกโฉมใหม่ป้ายแดงนะปัจจุบันตอนนี้เลย ซึ่งตัดกับสีขาวนะคะซึ่งเป็นสีตัวรถเดิมๆจากโรงงานมาพร้อมโลโก้ดวงใหญ่ตรงกลางนะคะเป็น Isuzu D-MAX นะคะไฟหน้าของเรานะคะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนดวงใสกิ๊กไม่มีคราบเหลืองแน่นอนเพราะว่าเป็นรถปีใหม่เดี๋ยวมาดูของตกแต่งสภาพด้านข้างนะคะที่น้องแป๊บตกแต่งมาให้เยอะแยะมากมายมาดูในส่วนของล้อหน้าของเราปรุงแต่งมาให้ในส่วนของล้อแม็กเวลนะคะเป็นขอบ 18 ดอกยางหนาๆเน้นๆปี 2022 เลยเรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ดอกยางล่องยังลึกอยู่เลยนะคะเมื่อเทียบกับคนรีวิวอ๋อแน่นอนนะคะล้อลึกกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างของตัวรถรถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะถ้าตรวจเจอรับคืน 100% อย่างแน่นอนแล้วก็มาดูเราเสริมหล่อมาให้ด้วยคิ้วกันศาสตร์สีดำตัดกับสีตัวรถมาดูความเดิมๆของตัวรถนะคะคันนี้รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะด้านข้างไม่โดนมาเพราะว่ามีเม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดเรียงรายรอบคันเลยนะคะตรงนี้ตัวนงตัวน็อตต่างๆนะคะก็สามารถดูได้เลยไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยไขออกอย่างแน่นอนจ้า มาดูสภาพด้านข้างตรงนี้เลยนะคะกระบะด้านข้างก็มีเม็ดอาร์คนะคะกลมสวยทุกจุดเรียงรายจนถึงด้านหลังตรงนี้ มาดูล้อคันนี้กันเลยนะคะเราปรุงแต่งมาให้ในส่วนของล้อกระทะบรรทุกพร้อมใช้งานรองรับน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเป็นยางมิชลิน XCD2 นะคะหยกดอกยางหนาๆเน้นๆปี 2022 ร่องลึกเหมือนกันนะคะเพิ่งแต่งมาปุ๊บใส่มาปุ๊บก็มารีวิวกันเลยนะคะเรียกว่าน้องแป๊บขี่มาทดลองขับคันนี้เนียบมากๆเลยนะคะมาดูที่ตัวตู้กันบ้างนะคะคันนี้เป็นตู้อลูมิเนียมนะคะความสูง2 เมตร 10ได้มาตรฐานเราจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูภายในตู้กันบ้างนะคะคันนี้ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะจะขับรถตู้ทึบก็ยังได้อยู่นะคะเปิดง่ายสบายมากๆเลย ภายในก็จะเป็นไม้กระดานอัดอย่างดีแข็งแรงทนทาน ด้านบนก็สามารถ turn ของได้นะคะ แล้วก็คันนี้เรามีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อย พร้อมบรรทุกพร้อมใส่วัสดุต่างๆนะคะ คันนี้ใครจะดีลงานกับเคอรี่ J&T นะคะ หรือว่าไปรษณีย์นะคะ เกี่ยวกับสายโลจิสติกต่างๆนะคะ ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ บรรจุของได้เยอะเปิดปิดง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ใครที่อยากได้รถสภาพเดิมๆนะคะ คันนี้เดิมโรงงานแน่นอนยางอะไหล่ยังมีมาให้ครบนะคะ หรือใครอยากจะได้เสริมแหนบเพิ่มมากขึ้นนะคะคันนี้ก็สามารถพูดคุยรายละเอียดกับน้องแป๊บได้เลยนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเราตรวจเช็คให้ก่อนออกรถอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบอกให้ดูแค่ด้านซ้ายไม่ให้ดูด้านขวาสำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวรถก็สวยเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ อาจจะมีรอยนะคะอันนี้แค่ฝุ่นนะคะ ไม่ได้เป็นคราบอย่างไรนะคะ เมื่อกี้น้องแป๊บขี่มาภายใน เดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะคะคันนี้ บอกได้เลยว่าภายในเป็นโทนสีดำสวยงามมากๆเลยคันนี้เป็นเครื่อง 1.9B นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันก่อนเลยคันนี้อย่างที่น้องแป๊บบอกก็คือเลขไมล์น้อยมากๆ น้อยจริงๆนะคะ เลขไมล์อยู่เพียง 1757 กิโลเมตรเท่านั้นเขาซื้อไว้จอดหรือว่ายังไงนะคะ คือใหม่มากๆมาพร้อมกับ SRS Airbag คู่หน้านะคะสำหรับ Isuzu D-Max ของเรา เครื่องเสียงฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ ช่องเสียบ USB ช่องเสียบหูฟัง ระบบแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนน้องแป๊บสัมผัสมาแล้วเมื่อกี้นะคะ คันนี้ปี 2021 แน่นอนเกียร์ใหม่นะคะ เกียร์ 6 สปีดใช้งานได้ง่าย สภาพภายในก็คือเหมือนได้รถป้ายแดงนะคะ ยังไม่ได้แกะถุงเลยฝ้าด้านบนต่างๆนะคะ ไฟยังใช้งานได้แบบปกติอยู่ คันนี้ สวยงามก็ตรงที่ว่าภายในเป็นโทนสีดำได้เบาะหนังด้วย แล้วก็เบาะของเขาออกแบบมาใหม่นะคะหุ้มตัวแบบนั่งสบายไม่ปวดหลังแน่นอน แล้วก็ด้านหลังของคนขับนะคะ ก็จะมีพวกแม่ไม้แม่แรงต่างๆนะคะ มีมาให้ครบนะคะนี่เลย ไม้ประแจต่างๆนะคะ แม่ไม้แม่แรง มีมาให้ครบ เดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องของน้องแป๊บกันเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่อง 1.9 แน่นอน เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันใครได้ไปนะคะ วิ่งงาน รับรองไม่กินมันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันก่อนเลย คันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่ห้องเครื่อง ยังสวยงามใหม่กริ๊กนะคะ เป็นเครื่อง 1.9 Blue Power เป็น Isuzu DDI รุ่นประหยัดน้ำมัน สภาพห้องเครื่องคือ เดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอน เพราะว่าขี่ใช้งานแค่หมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ สามารถตรวจสอบแผ่นเพจดูตัวนงตัวน็อตคันหน้าเดิมๆนะคะฝากระโปรงยังเดิมๆอยู่นะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะ แล้วก็มีอาร์ตแต้มสีมีมาให้ครบเดิมๆจากโรงงานคานหน้าก็มีเม็ดอาร์ตกลมสวยทุกจุดนะคะ ดูได้เลย คันนี้ใครได้ไปนะแปลว่าคุ้มมากๆนะคะ พร้อมวิ่งงานใครที่เป็นสาย Isuzu D-Max นะคะ สายหล่อสายทนแต่งซิ่งนะคะ คันนี้แน่นอนเลยนะคะ เป็นปี 2021 เป็นเครื่อง 1.9 คันนี้นะแป๊บขายอยู่ในราคา 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีจัดฟรีดาวน์ได้ของตกแต่งไปครบเลย สนใจคันนี้รีบจับจองกับน้องแป๊บเลยนะคะ แต่ถ้าใครเป็นสาย Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง 2.4 คันนี้ก็ปีใหม่ไม่น้อยกว่าคันนี้นะคะ เป็นปีเดียวกันเลย ปี 21 เดี๋ยวมาดูด้านหน้าของตัวรถนะคะ คันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้า Entry หรือว่าโฉมหน้าหมูป่านะคะ เป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงาน มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะคะ รูปแบบของเขาก็มาพร้อมโลโก้ Toyota ดวงใหญ่ใส่กริ๊กเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็จะมีโค้งเว้านิดนึงนะคะ ดวงไฟหน้าเรียวยาวนะคะ หลอดไฟใส่กิ๊กเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถปีใหม่ เดี๋ยวเรามาชมสภาพของตกแต่งด้านข้างกับน้องแป๊บเลยนะคะ คันนี้ด้านข้างของตัวรถก็จะเป็นล้อแม็กเวลเช่นเดียวกัน แต่ถ้าใครอยากได้ล้อ TE 37 ก็สามารถพูดคุยรายละเอียดกันได้นะคะ ชอบแบบล้อ TE หรือว่าล้อ แม็กเวลนะคะ ดอกยางหนาๆเน้นๆเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็ได้ปีใหม่นะคะ ล้อเราเบิกมาให้ใหม่คู่หน้า ดอกยางหนาร่องลึกนะคะ สภาพสวยคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ก็ปรุงแต่งมาให้เหมือนกันนะคะคิ้วคันศาสตร์เสริมหล่อแล้วก็กันลายที่เบ้ามือจับตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวมาดูสภาพภายในกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของภายในน้องแบบขอดึงยางนิดนึงนะคะ แข็งมากๆนะคะ คันนี้คือสะอาดสะอ้านใสกิ๊กมากๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดนะคะ นี่เลยให้เห็นตัวนงตัวน็อตนะคะมอก.ตรวจสอบได้เลยนะคะ ใครอยากรู้ว่ารถเดิมๆไหมแน่นอนว่ารถของที่น้องแป๊บขายนะคะ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน เราขายรถสวยคุณภาพเกรด A พร้อมใช้งานแล้วที่สำคัญปีใหม่ไม่น้อยๆนะคะ ด้านข้างก็เหมือนกันเลยนะคะ สภาพสวยเม็ดอาร์คมีมาให้ครบนะคะ นี่เลย แล้วก็ มาดูในส่วนของตู้กันบ้างนะคะ คันนี้ก็ตู้ใหม่แกะกล่องความสูง2 เมตร 10 เช่นเดียวกัน จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย มาดูล้อหลังกันบ้าง ล้อหลังของเราเป็นล้อกระทะบรรทุกนะคะ เป็นยางมิชลิน XCD2 ดอกยาง 225/75 R14 นะคะ อันนี้ก็เป็นยางบรรทุกหนาๆเน้นๆร่องลึกเช่นเดียวกัน ใช้งานขี่ไปแบบยาวไปเลยนะคะ คุณลูกค้าจะบรรทุกประมาณ 2 ตันนะคะ ตัน 2 ตัน เอาอยู่อย่างแน่นอน 2.4 ของ TOYOTA REVO ก็เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพภายในของตู้กันบ้างนะคะ คันนี้ตู้ก็เป็นตู้ใหม่แกะกล่องเลยจ้า นี่เลยเป็นไม้กระดานอัดเช่นเดียวกัน ด้านบนเทิร์นของได้แม็กไลเนอร์มีมาให้ทุกคัน ได้สัมผัสถึงกลิ่นใหม่กันเลยนะคะสำหรับตัว REVO ของเรานะคะ ด้านหลังตรงนี้ของเขานะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วย ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนิดนึงนะคะสำหรับ Toyota Hilux REVO คันนี้ ช่วงล่างก็เดิมเช่นเดียวกันนะคะ ยางอะไหล่ยางสแปร์มีมาให้ครบ แหนบต่างๆ เป็นแหนบเดิมๆจากโรงงาน แต่ถ้าใครอยากได้แหนบเพิ่มก็สามารถมาพูดคุยรายละเอียดกับน้องแป๊บได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมสภาพภายในคันนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่เพียง 33,517 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับนี่เลย SRS Airbag นะคะ มีทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะคะ ด้านหน้าฝั่งคนขับและผู้โดยสารแล้วก็ที่เข่าตรงนี้นะคะ คันนี้ก็จะได้หน้าจอแบบระบบทัชสกรีน สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ เชื่อมต่อบลูทูธวิทยุโทรรับสายวางสายได้หมดเลย ด้านล่างก็จะเป็นฟังก์ชันระบบแอร์ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual 6 สปีดเช่นเดียวกันมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ เบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายเป็นโทนสีดำ ด้านบนก็ไม่มีรอยแกะเลยนะคะสำหรับถุงพลาสติกด้านบนฝ้าเพดาน ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ ไฟต่างๆ คันนี้เดี๋ยวตามน้องแป๊บประชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันเลยค่ะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2004 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล แน่นอนสภาพสวย ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มคานหน้าก็เป็นคานเดิมๆนะคะ ตรวจสอบได้เลย ในส่วนของอาแต้มสีมีมาให้ครบ แผ่นเพจก็มีมาให้ครบแน่นอนเดิมๆจากโรงงานไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม รุ่นนี้เป็นเครื่อง 2004 แล้วก็แผงกันความร้อนเรามีมาให้ เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุด หากคุณลูกค้าคนใดสนใจอยากจะได้ Toyota REVO คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ตัว Entry ปี 2021 เลขไมล์เพียง 30,000 เท่านั้นนะคะ ของตกแต่งมีมาให้ครบกับราคาอยู่เพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ หากคุณลูกค้าคนใดสนใจทั้ง Isuzu D-Max Toyota Hilux REVO นะคะ เป็นขวัญใจนะคะ ค่ายไหนๆก็สามารถรีบมาจับจองกับน้องแป๊บได้เลยนะคะ เพียงโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ 061-178-6999 นะคะ จองวันนี้น้องแป๊บมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเลย จองเพียง 1,000 บาทรับไปเลย ส่วนลดนะคะ มูลค่ากว่า 5,000 บาท หากคุณลูกค้าคนใดสนใจอยากจะได้รถไปทำงานทำเงินนะคะ พร้อมวิ่งงานปีใหม่ๆใหม่แน่นอนน้องแป๊บแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รุ่นประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ หากคุณลูกค้าคนใดสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแป๊บด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดว่าน้องแป๊บจะมารีวิวอะไร เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่น้องแป๊บจะมารีวิวให้อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย